ทำอาหารกินกันเองนะครับ เมนูวันนี้นะครับได้ ได้ไก่มาตัวหนึ่งครับ ก็เป็นไก่บ้านนะครับ ทำมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น เครื่องปรุงนะครับ แล้วก็ผัก นะครับ ที่จะเอามา กินกันวันนี้นะครับ เมนูที่เรา จะทำวันนี้นะครับ จะทำ ลาบไก่ครับ ก็ จะ เลาะเอา เนื้อนะครับ เอาเนื้อมาทำลาบ แล้วก็ ที่เป็นกระดูกที่เป็นอะไรที่มัน ติดเนื้อบ้างก็จะเอาไปต้มนะครับ สด ร้อนๆนะครับ ก็ ซื้อไก่มาวันนี้ก็จะได้เป็นสองเมนูนะครับสำหรับ อาหาร วิถีครูบ้านพักเย็นนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู ขั้นตอนนะแล้วก็วิธีการทำของ ทีมงานเราเลยครับ รวมด้วยช่วยกันเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ช่างกิฟนะครับ พ่อครัว มืออาชีพนะครับ สมัยก่อน
ดับเมื่อละไก่ดับ
<laughs> ก็ทำการ แยกชิ้นส่วนครับ เพื่อจะ เอาเฉพาะส่วนที่มันเป็นเนื้อนะครับ ไก่ตัวใหญ่อยู่นะครับวันนี้ ไม่แน่ใจว่า หนักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ตัวละสองร้อยนะครับ อาหารมื้อนี้ก็ เกือบสามร้อยครับ เบ็ดเสร็จกินกันสองคนครับ
ครับ
อันนี้ส่วนอกนะครับ เนื้อก็จะเยอะหน่อยนะครับ
สันในสันใน
มีสันในด้วย
สันใน
<laughs> ไก่ ไม่ค่อยอ้วนนะครับ เป็นไก่บ้านนะครับ ก็ เนื้อก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนเนื้อที่เราจะเอาไป ทำลาบไก่นะครับ วันนี้ ก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนชิ้นส่วน ที่เราเลาะเนื้อออกครับ อันนี้จะเอาไปเป็นต้มแซบนะครับ ก็ได้สองเมนูนะครับ วันนี้ ส่วนที่เป็นเนื้อแล้วก็ มีหนังติดอยู่ด้วยนะครับ ก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะครับ สุดท้ายแล้วครับตอนสุดท้ายแล้ว ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ วิถีครูบ้านพักนะครับทำอาหารกินกันเอง เรียบร้อยครับ ส่วนที่เป็น เนื้อนะครับที่เราจะเอาไปทำลาบนะครับก็ได้แค่นี้นะครับ เลาะมาได้แค่นี้นะครับแล้วก็ นี่ก็จะเป็นส่วนของเครื่องในนะครับ เราก็ เอาไปใส่ลาบด้วยนะครับอันนี้ ต้มน้ำเดือดเต็มที่ตอนนี้ก็ใส่ไก่ลงไปเลยครับ เราจะทำให้ไก่สุกก่อนนะครับก่อนที่จะเอาไปทำลาบนะครับ ใส่ ต้มไปเลยนะครับ เนื้อไก่นี่ก็จะสุกง่ายนะครับ ทิ้งไว้สักพักก่อนนะครับ เพื่อความรวดเร็วในการเดือดก็ปิดฝาครับ ก็ ไก่ของเรานะครับน่าจะน่าจะสุกเต็มที่แล้วนะครับก็ ตักออกเลยครับ นี่นะครับมีกรองด้วยนะครับ ผ่านการกรองด้วย ไก่นะครับลาบไก่ก็ไก่นี่เราทำให้สุกแล้วนะครับ เทลงไปเลยครับ แล้วก็มีน้ำซุปด้วยครับใส่น้ำซุปไปสักนิดหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ข้าวคั่วครับ ชอบมากชอบน้อยอันนี้ตามที่เราชอบเลยนะครับ ตามด้วยพริกผงนะครับพริกป่นนะครับเหมือนกันนะครับชอบเผ็ดไม่เผ็ดนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้ครับ ผงนัวครับใส่หลายแซ่บหลายนะครับไม่ใส่ไม่แซ่บเลยนะครับ แล้วก็ มะนาวครับ มะนาว บีบเข้าไปครับอันนี้ก็ ชอบเปรี้ยวไม่เปรี้ยวแบบไหนก็บีบไปเลยเหมือนกันนะครับ มะนาวของเรานะครับเอามาจากบ้านนะครับน้ำ ก็โอเคอยู่นะครับ บีบมะนาวนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะครับ นี่ประมาณนี้ครับ เครื่องปรุงเรียบร้อยนะครับแล้วก็ โคเลโคเลนะครับ คนเข้ากันเลย นี่ครับ ไม่ต้องชิมนะครับสูตรนี้ไม่ต้องชิมนะครับ เราเป็นสูตรพิเศษอยู่แล้วครับ นี่ครับ หลังจากนั้นก็นี่นะครับต้นหอมผักชีครับ ใส่เข้าไป เออนะครับ นี่ครับหน้าตานะครับลาบไก่ของเรานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เออตักใส่นี่เลยครับ กินกันแบบง่ายๆเลย โอ้ได้เยอะอยู่นะครับ ตอนแรกนึกว่าจะได้น้อยนะครับ ก็ได้เยอะอยู่ เรียบร้อยครับ เมนูลาบไก่นะครับ พร้อมเสิร์ฟครับ พร้อมเสิร์ฟ กินกับผักนะครับนี่ก็คือผักนะครับ นี่ด้วยนะครับ นี่ผักของเรานะครับ มีประมาณนี้ครับ ช่างกิฟครับ เตรียม เครื่องปรุงให้แล้วนะครับสำหรับการทำต้มแซ่บนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ผักนะครับ ต้มข่าไก่นะครับ ก็ ใส่น้ำแล้วก็ใส่ นะครับ เครื่องเทศไปเลยครับ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับ น้ำ น้ำเดือดแล้วครับตอนนี้ ก็ มีสมุนไพรพิเศษใส่ไปด้วยนะครับ อันนี้ก็เทลงไปเลยครับ นี่นะครับ ปิดฝาครับ เดือดเต็มที่แล้วครับ ก็น่าจะสุกแล้วนะครับ เครื่องปรุงใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือสุดท้ายก็เป็นต้นหอมผักชีนะครับ ตกแต่ง ความหอม นะครับของต้มไก่ของเรานะครับ ก็เป็น ชิ้นส่วน ที่เหลือจากการเลาะเนื้อเอาไปทำลาบนะครับ ก็เอามาทำต้มสดน้ำร้อนๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใส่ ต้นหอมผักชีไปแป๊บเดียวแล้วก็ตักเลยครับ นี่นะครับ เรียบร้อยครับนี่ต้มข่าไก่นะครับนี่มีตอนข่าอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็เป็น ไก่นะครับที่เราซื้อมานะครับ ได้สองเมนูนะครับ วันนี้ทำเป็นนะครับลาบไก่นะครับ แล้วก็ทำเป็นต้มนะครับ เพื่อสดร้อนๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิถีครูบ้านพักนะครับทำอาหารกินกันเองนะครับทำเฉพาะตอนเย็นนะครับ เช้าเที่ยงเรา ซื้อกินอุดหนุนโรงอาหารนะครับ ส่วนตอนเย็นเราทำกินเองครับ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ ชื่นชอบวิถีครูบ้านพักในการ ทำอาหารกินกันเองนะครับ คอมเมนต์นะครับ อยากดูเราทำเมนูอะไรกินเมนูอะไรกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ